เจนนี่ขึ้นแท่นศิลปินหญิงเดี่ยวคนแรกในวงการเคป๊อปที่ติด top chart iTunes US ของปีนี้จากเพลง mantra เรียกได้ว่าปล่อยเพลงออกมาไม่กี่วันก็ครองใจแฟนคลับเป็นแถว กับบทเพลง mantra จากเจนนี่ที่ไม่ว่าจะไปทางไหนก็เจอแต่คนแชร์และพูดถึงกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะคะจนในตอนนี้ยอดเข้าชมทาง YouTube mantra อยู่ที่ 16 ล้านครั้งแล้วนะคะ แถมตอนนี้ mantra ก็ยังทะยานขึ้น top chart บน iTunes นะคะไปกว่า 47 ประเทศทั้งที่ปล่อยออกมาแค่เพียงวันเดียวเอง รวมถึงชาร์ต iTunes ของประเทศไทยที่ mantra ครองอันดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ FC ทั้งหลายนะคะ ความปังของเจนนี่ไม่หยุดเพียงเท่านี้นะคะ เพราะยังมีรายงานว่า ตอนนี้เจนนี่กลายเป็นศิลปินเดี่ยวคนแรกของวงการเคป๊อปที่บทเพลงทะยานขึ้น top chart iTunes สหรัฐในปีนี้อีกด้วย จนตอนนี้ MV mantra ยังคงเป็นวิดีโอในกระแสอันดับหนึ่งบน YouTube ทั้งในประเทศไทย ประเทศสหรัฐอเมริกา และเกาหลีใต้เลย สุดจริงๆเลยนะคะจังหวะดนตรีที่แอดได้ไปฟังมาเนี่ยนะคะจังหวะ rhythm หรือกลองเป็นจังหวะที่ ทุ้มๆตุ้มๆแบบว่ามันเร้าใจนะคะคือได้ยินแล้วแบบอยากเต้นตามอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็การแต่งตัวเนี่ยนะคะเซ็กซี่นะคะ แล้วก็อีกคือเปลี่ยนแนวจากที่อยู่ใน วง Blackpink เนี่ย จะค่อนข้างจะแต่งตัวสวยหวานอ่อนแอนอะไรอย่างเงี้ยนะ มาคราวนี้คือเซ็กซี่สุดๆ และมันก็จะมีนัยยะอยู่ที่ว่า เจนนี่เนี่ยเป็น ambassador ของ Chanel นะคะ และที่มีคนบอกโอ๊ยเหมือนใส่กางเกงในมาเดินแบบในMV ของเจนนี่ทั้งหมดคุณสังเกตนะคะว่ากางเกงของเขามันเป็นสไตล์เลยนะคะว่าจะคล้ายๆที่แบบที่คนก็บอกว่า ใส่ชาแนลสีฟ้ามันเหมือนใส่กางเกงในมาเดินอะไรอย่างเงี้ยไปดูดีๆค่ะ อยู่ในคลิปทั้งหมดเลยสไตล์เขาเพราะว่าเจนนี่ไม่ใช่คนตัวสูงนะคะถ้าคุณไปใส่อะไรที่ปุ้มป้ามเขาจะดูเป็นตัวเตี้ยเลย แต่ถ้าใส่อะไรที่ว้าวแล้วโค้งเพราะว่าเขาตัวเล็ก แต่จะมี shape ที่ดี เพราะฉะนั้นคุณอย่าลืมนะ เขาจะเรียนดีไซเนอร์กันระดับโลกระดับแบบนั้นทำไมล่ะคะนะจริงไหม ไม่ต้องไปดูถูกเพราะว่า เรียกว่าอะไรอะ แบรนด์แต่ละแบรนด์เนี่ยนะคะดังๆดีๆ แล้วก็ดีไซเนอร์นี่ระดับโลกนะคะเขาต้องดูว่าไม่ใช่อยู่ๆออกเสื้อผ้าให้มาใส่ออกแบบเสื้อผ้าให้มาใส่ไม่ใช่ค่ะ มันจะเป็นลักษณะเราจะต้องดู shape ดูหุ่นดูลักษณะของบุคคลคนนั้น ว่าจะสวมใส่อะไรแล้วดูเราหงดูสง่าอยากให้ออกมาแนวไหนนะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจนะคะ มาติดตามกันต่อไปนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ